สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกรกฎทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์ วันนี้มาส่งต่อพลังงานดีๆ จากการเปิดไพ่ทำนายดวงมาในหัวข้อเรื่องเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในปีหน้าปี 2569 ที่กำลังจะมาถึงนี้นะคะ ผ่านพลังงานจากไพ่เป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง ดังนั้นคำทำนายอาจจะตรงไม่ตรงก็ได้ รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ฟังเป็นแนวทางก็พอนะคะ สิ่งไหนดีก็รับกลับไปเพื่อเป็นกำลังใจ อะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไป ไม่ต้องเก็บเอามาเครียด เพราะสุดท้ายแล้วชีวิตจะดีจะร้ายอยู่ที่การกระทำของตัวคุณเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้น เดี๋ยวมารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ จะมีไพ่ทั้งหมด2สำรับนะคะ มาดูว่าจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์อะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลย ใบแรกนะคะ 9 ไม้เท้า Lover นะคะ King of Wands 2 เหรียญ Hierophant เป็นพลังงานที่ค่อนข้างดีมากๆ 7 เหรียญนะคะ 4 เหรียญ โชคลาภเงินทองกำลังจะเข้ามาแล้วนะคะ Temperance 1 ดาบ แล้วก็ใบสุดท้าย 2 ไม้เท้านะคะ เป็นปีที่ค่อนข้างเหนื่อยหน่อย แต่จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ กว่าที่คุณจะทำอะไรสำเร็จก็ต้องลงมือทำนะ ต้องคิดต้องจัดการ อาจจะมีบททดสอบหรือความท้าทายใหม่ๆเข้ามาในชีวิต ก็อย่าได้กลัว จงเชื่อว่าความสามารถศักยภาพของคุณสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ประสบความสำเร็จได้นะคะ หน้าที่การทำงานอาจจะมี การเปลี่ยนแปลงอยู่บ้างนะ อาจจะเจองานที่มันยากขึ้นท้าทายความสามารถ หรือเป็นงานที่เราไม่คุ้นเคยก็ได้นะ ก็อยากให้ลองเปิดใจ อย่าเพิ่งคิดว่ามันยาก อาจจะเป็นงานที่ต่อยอดไปสู่ความมั่นคงในปีต่อๆไปก็ได้นะคะ ความเหน็ดเหนื่อยที่จะส่งผลดีทำให้ชีวิตของคุณมีโอกาสเจริญก้าวหน้ามากขึ้น หรือเป็นการทำงานที่ต้องทำงานแบบเป็นกลุ่มเป็นทีมมากขึ้นก็ได้นะ ต้องได้รับความร่วมไม้ร่วมมือ ต้องมีเรื่องของการประสานงาน การพูด การเจรจาค่อนข้างเยอะ คือต้อง ต้องปรับตัวกับการทำงานที่มันเปลี่ยนไปอยู่เรื่อยๆนะคะ ก็อย่าเพิ่งเครียดนะ อย่าเพิ่งเบื่อ มันก็มักจะมีบางสิ่งบางอย่างเกิดการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ เราก็ต้องปรับตัวนะคะ ถ้าเราสามารถปรับตัวได้นะเราก็จะเห็นโอกาสดีๆในการเปลี่ยนแปลงนั้นนะ ซึ่งมันจะส่งผลดีในเรื่องของหน้าที่การทำงานด้วยนะคะ แต่ก็มีแนวโน้มนะที่คุณจะได้รับความร่วมไม้ร่วมมือที่ดี เราเสนองานอะไรไป มีคนเห็นด้วย มีคนส่งเสริมนะคะทำให้งานของเราเนี่ยมันก็ราบรื่นประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายดาย หรือถ้าเป็นเจ้าของกิจการนะก็อาจจะมีการวางแผนขยับขยายกิจการให้ใหญ่โตมากขึ้น อาจจะเป็นเรื่องของ การหาคู่ค้าใหม่ๆ มีหุ้นส่วนเข้ามาช่วยบริหารทำให้กิจการมันเข้มแข็งเติบโตมากขึ้นก็ได้นะคะ แต่ก็ดูเรื่องของผลประโยชน์ให้ดีๆด้วยนะว่ามันอาจจะต้องชัดเจนมีหลักฐานที่ถูกต้องตามกฎหมายเพื่อป้องกันการโดนเอาเปรียบในอนาคตนะคะ หรืออาจจะมีคู่ค้าใหม่ๆนะมีลูกค้ารายใหญ่นะเข้ามาใช้ สินค้าแล้วก็บริการของเราก็ได้ ก็เป็นปีที่กิจการร้านค้าของคุณกำลังจะเติบโตในทิศทางที่ดีมากขึ้น แต่ถ้าจะขยับขยายให้ใหญ่โต ขอให้ทำแบบค่อยเป็นค่อยไป อย่าไปเร่งรีบ อย่าไปใจร้อนนะคะ ความสำเร็จมันต้องใช้ระยะเวลานะค่อยเป็นค่อยไป ก็จะก่อเกิดเป็นความมั่นคงที่ยั่งยืนยาวนาน แล้วก็ปลอดภัยด้วยนะไม่เครียดไม่กดดันนะคะ King of Wands อาจจะเป็นข่าวดีเรื่องของตำแหน่งงานที่สูงขึ้นก็ได้นะคนที่ทำงานมาอย่างยาวนาน แน่นอนเลยว่านะก็ต้องคาดหวังเรื่องของตำแหน่งงาน มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จด้วยนะคะ อาจจะมีการเสนอให้ ทำงานสำคัญนะซึ่งมันจะช่วยส่งเสริมทำให้คุณมีบทบาทหน้าที่ที่โดดเด่นจนได้รับการยอมรับนะเวลาที่มีตำแหน่งงานอะไรที่มันใหญ่ก็จะเป็นตัวคุณที่ถูกเสนอนะคะให้ได้ตำแหน่งนั้นก็ได้นะเหมือนคุณเป็นช่วงที่จะมีความโดดเด่นมีเสน่ห์ในเรื่องของความรู้ความสามารถ มีคนยอมรับในศักยภาพของคุณมากยิ่งขึ้น แล้วก็ช่วงนี้นะการทำงานมันก็เหมือนทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ลงตัวด้วยนะคะ ก็ยิ่งเสริมนะทำให้การทำงานมันดีเพิ่มมากขึ้นนะคะ หรือถ้าเป็นงานที่มีปัญหาคาราคาซังไม่จบไม่สิ้นสักที ก็ถึงคราวที่คุณสามารถเคลียร์จบได้นะปัญหาที่มันอาจจะยืดเยื้อมาตั้งแต่ปีเก่านะคะนะยืดเยื้อมาถึงปีใหม่นี้ ก็ถึงคราวที่จะได้จบเพื่อจะได้ไปเริ่มต้นกับงานโปรเจกต์ใหม่ๆ ที่มันมีโอกาสเติบโตก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนะคะ หรือคุณอาจจะได้รับโอกาสที่ดีนะที่คุณเคยปรารถนาในอดีตก็ได้นะคะ อาจจะเป็นโอกาสที่เคยหลุดลอยไปนะในเมื่อ ในปีที่แล้วนะคะ และพอปีนี้โอกาสนั้นมันก็จะหวนกลับมาหาคุณอีกครั้ง ให้คุณได้ลงมือทำให้คุณได้แสดงฝีมือความรู้ความสามารถนะซึ่งมีแนวโน้มที่คุณจะทำได้ดี จนได้รับการยอมรับมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็มีดวงที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะปกป้องคุ้มครองดูแลคุณดีมากๆนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณจะอวยพรอวยชัยให้คุณทำอะไรมักจะประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น หรือถ้าเจอปัญหาอะไรก็สามารถผ่านพ้นไปได้อย่างง่ายดายนะคะ หนักหน่วงเพียงใดนะสุดท้ายแล้วคุณก็สามารถผ่านได้เสมอ หรืออาจจะด้วยอานิสงส์ผลบุญที่คุณได้ทำมาตลอด ก็ทำให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยจากสิ่งชั่วร้าย ไม่มีใครมาทำอะไรคุณได้ ก็ด้วยอานิสงส์ผลบุญนะคะ บุญได้หนุนนำทำให้คุณรอดพ้นนะจากสิ่งเลวร้ายต่างๆ ขอให้คุณกระทำความดีอย่างนี้ตลอดไปนะคะ ชีวิตก็จะมีแต่ความเจริญก้าวหน้า หรือเป็นปีที่ชาวราศีกรกฎอาจจะได้ทำบุญใหญ่ก็ได้นะคะ ได้ทำบุญช่วยเหลือคนอื่นนะช่วยเหลือผู้ยากไร้ เป็นการได้สร้างบุญสร้างกุศลที่ยิ่งใหญ่มากๆ หรือถ้าเป็นผู้ชายนะคะ ก็อาจจะมีโอกาสได้บวชนะบวชตอบแทนบุญคุณบิดามารดาก็ได้นะคะ เป็นการได้สร้างความภาคภูมิใจนะให้กับผู้มีพระคุณที่ดีกับคุณทุกๆท่านนะเป็นการได้สร้างบุญที่ยิ่งใหญ่ดีมากๆนะในชีวิตของชาวราศีกรกฎด้วยนะคะ แล้วก็ดวงการเงินนะค่อนข้างดีนะคะ หาเงินได้มากขึ้นนะจากการใช้ความรู้ความสามารถอะไรที่มันดูติดขัดนะดูแบบ ฝืดเคืองหรือติดขัดเรื่องของรายได้ต่างๆ ก็จะดีขึ้นนะคะ เงินจะเข้ามาคล่องมือมากขึ้น แต่เราก็ต้องวางแผนการใช้จ่ายเงินให้ดีด้วยนะดังไพ่สี่เหรียญนะคะ ก็ต้องกอดเงินเอาไว้ให้แน่นๆนะจะใช้จ่ายกับเรื่องใดพยายามคิดให้รอบคอบนะคะบางทีถ้าเราบริหารเงินเป็นรู้จักใช้รู้จักจ่ายอย่างมีประโยชน์ที่สุดเนี่ยมันก็จะทำให้เงินเนี่ยมันก็งอกเงยเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็วางแผนการเงินให้รัดกุม จะยิ่งทำให้สภาพคล่องทางการเงินของคุณดีอย่างนี้ตลอดปีกันเลยนะหรือถ้าใครมีปัญหาหนี้สินนะคะ ที่มันอิรุตุงนางนะก็จะเจอทางออกหาทางออกของปัญหาได้ อาจจะ สามารถที่จะมีเรื่องของการประนีประนอมหนี้สินหรือหาเงินมาชำระหนี้ได้นะคะ ก็ทำให้เหมือนทุกสิ่งทุกอย่างมันดูคลายตัวลงรู้สึกโล่งใจมากขึ้น แต่เราก็อย่าไปสร้างหนี้อะไรเพิ่มนะอย่าไปทำอะไรที่มันเกินตัว เดี๋ยวมันอาจจะทำให้มีปัญหาการเงินได้นะก็ระมัดระวังเรื่องของการใช้จ่ายเงินด้วยนะคะไพ่ 9 ไม้เท้านะนอกจากระมัดระวังเรื่องของการทำงานนะที่อาจจะผิดพลาดเยอะแล้วนะคะก็อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของการใช้เงินที่อาจจะมีแบบใช้จ่ายเงินเกินตัวไปบ้างนะก็ขอให้มีสติในทุกๆการกระทำด้วยนะคะชีวิตมันย่อมมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอดังนั้นอย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงอย่ากลัวการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆเพราะว่าทุกๆการเปลี่ยนแปลงทุกๆการเริ่มต้นมันก็จะนำพาคุณไปสู่ชีวิตที่ดีเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะและก็เป็นราศีที่อยากได้อะไรอาจจะต้องอดทนพยายามแล้วคุณก็จะได้สิ่งนั้นนะคะสิ่งที่คุณได้ทุ่มเทไปนะสิ่งที่มันอาจจะสร้างความเหน็ดเหนื่อยสร้างความอ่อนล้าสิ่งนั้นมันจะส่งผลดีให้กับคุณในปี 2569 อย่างแน่นอนดังนั้นเจอปัญหาอะไรก็อย่าได้ท้อนะคะนะสู้ต่อไปพยายามต่อไปอย่าได้ละทิ้งความตั้งใจหรือถ้าสิ่งนั้นเราทำเต็มที่ละสุดความสามารถละแล้วก็อาจจะมีผลงานออกมาไม่ดีเท่าที่ควรก็อย่าสูญเสียความมั่นใจอาจจะเป็นเพราะว่าสิ่งนั้นมันก็ไม่ได้เหมาะกับเรานะแต่อย่างน้อยเราก็ทำเต็มที่แล้วเราสามารถหาคำตอบให้กับตัวเองได้แล้วว่าสิ่งนี้มันเหมาะหรือไม่เหมาะกับเรานะถ้ามันออกมาไม่ดีเราก็จะได้เบนเข็มไปทำอย่างอื่นที่มันเหมาะสมกับเรามากขึ้นจะเป็นปีที่คุณได้เจอสิ่งที่ใช่เจอสิ่งที่เหมาะสมกับคุณคู่ควรกับคุณมากขึ้นก็จากการลงมือทำจากการลองผิดลองถูกจากการขวนขวายแสวงหาด้วยตัวของคุณนั่นแหละนะคะนะก็จะเป็นราศีที่จะได้เจอสิ่งที่มันเหมาะสมหรืออาจจะเป็นอาชีพที่เหมาะสมกับคุณมากยิ่งขึ้นก็ได้นะคะแล้วก็เป็นปีที่ชาวราศีกรกฎอาจจะมีอะไรทำหลากหลายอย่างมากขึ้นเหนื่อยขึ้นนะคะแต่เป็นสัญญาณที่ดีว่าชีวิตของคุณกำลังจะมีความมั่นคงขึ้นคุณอาจจะมีเป้าหมายใหม่ๆเพิ่มขึ้นนะรวมถึงเป้าหมายเดิมที่มันทำไม่สำเร็จคุณก็อยากจะทำให้มันสำเร็จอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะก็มีอะไรทำหลากหลายอย่างนะก็อาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ว่าคุ้มค่ากับความทุ่มเทที่คุณได้เพียรพยายามไปอย่างแน่นอนนะคะเรื่องของความรักนะสำหรับคนโสดนะคะดวงความรักอาจจะไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่เหมือนเรารักใครชอบใครก็ไม่ค่อยเป็นใจสักเท่าไหร่เขาคนนั้นอาจจะมีแฟนแล้วหรือยังไม่เปิดใจรับเราเข้าไปอยู่ในหัวใจก็ได้หรืออาจจะเป็นตัวเราที่ยังรักอิสระยังไม่อยากถูกผูกมัดนะคะ คือเป็นเพื่อนคุยได้แต่ก็ไม่ได้คิดจริงจังจะเป็นแฟนกันนะคุยเป็นเพื่อนเป็นที่ปรึกษา มันมีความสบายใจมากกว่านะหรือถ้าเราจะไปเซลใครไปจีบใครเราก็ทำได้เพราะว่าเรายังโสดนะคะยังมีความสุขกับชีวิตโสดมีความสุขกับการทำงานกับการใช้ชีวิตที่มันอิสระมากขึ้นนะก็ขอมุ่งมั่นกับการใช้ชีวิตแล้วก็มุ่งมั่นกับการทำงานกับการหาเงินให้ดีมากที่สุดนะคะหรือถ้าเป็นความรักสำหรับคนมีคู่นะอาจจะต้องพยายามเติมความหวานเติมความห่วงใยให้กันและกันมากๆเพราะว่าอาจจะเป็นปีที่งานจะเยอะนะคะทั้งคู่เลยอาจจะมีแบบละเลยการดูแลใส่ใจซึ่งกันและกันบ้างหรืออาจจะมีเหตุให้ต้องอยู่ห่างกันก็ได้นะแฟนเราอาจจะต้องไปทำงานต่างจังหวัดต่างประเทศนะคะอยู่ไกลกันแต่ก็ ห่างไกลกันแค่กายก็พอนะใจอย่าห่างก็ต้องส่งข้อความให้กำลังใจกันนะคุยกันอยู่เรื่อยๆให้กำลังใจกันอย่าหนีหายไปไหนนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยจงมีความซื่อสัตย์ต่อกันด้วยนะถ้าคุณสองคนยังรักกันยังอยากที่จะอยู่ด้วยกันอยากใช้ชีวิตด้วยกันต่อไปเนี่ยก็ต้องใส่ใจนะดูแลกันและกันให้มากๆนะคะแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ด้วยกันก็เถอะนะบางคนอยู่กันคนละที่แต่ว่าก็สามารถที่จะกระชับความสัมพันธ์ได้นะคะนะก็เป็นสิ่งที่ไพ่อยากจะสื่อเตือนสำหรับคู่รักชาวราศีกรกฎนะก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์ ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยสุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงปังตลอดไปมีความสุขมากๆขอบคุณนะคะสวัสดีปีใหม่ค่ะ